คลิปนี้นะคะเราจะมาดูอยู่สองเรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งลิซ่าจะต่อสัญญากับ วาย จี ไหม เรื่องที่สอง หลังจากที่ทาง วาย จี ไม่อนุญาตให้ลิซ่าออกงานต่างๆนะคะ เกิดแฮชแท็กมาแล้วกี่แฮชแท็กนะคะ เพื่อปกป้องลิซ่านะ เรามาดูเรื่องที่หนึ่งกันเลย ลิซ่าจะต่อสัญญากับ วาย จี ไหม ซึ่งจากบทวิเคราะห์หลายๆที่นะคะ เขาก็บอกว่า หากว่าลิซ่าอยู่ในนามของ Blackpink ผลงานค่อนข้างการันตีคุณภาพ แต่ก็น่าคิดว่าถึงแม้ว่าผลงานคุณภาพก็จริง แต่ถ้า วาย จี ปฏิบัติกับลิซ่าเหมือนนะตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าคุณภาพก็อาจจะไม่เต็มร้อย เพราะว่าหลังจากที่ลิซ่าปล่อยโซโล่เดี่ยวออกมา หลายคนก็บอกว่าชุดเสื้อผ้าฉากต่างๆ ยังไม่โอเคเท่าไหร่เมื่อไปเทียบกับ member คนอื่นๆในวง Blackpink และการโปรโมทก็ดูน้อยมากๆ การจะต่อสัญญากับ วาย จี คิดว่าเริ่มมีการพูดบ้างแล้ว เพราะตอนนี้นะคะ เหลือเวลาแค่ปีกว่าๆ ถ้าไม่ผิดก็น่าจะประมาณเดือนสิงหาปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นเดือนเดียวกับที่วง Blackpink เขาเดบิวต์งานนี้ไม่รู้ว่าค่าย วาย จี จะยื่นข้อเสนออะไรกับลิซ่าบ้าง แต่แอดเคยอ่านข่าวในไทยนะคะ อย่างในไทยเนี่ย สมมติว่าดาราจะต่อสัญญากับค่ายเดิมต้องมีการพูดคุยว่า ปีหนึ่งจะให้เล่นละครกี่เรื่อง ออกกี่เพลงกี่อัลบั้มก็ทำสัญญากันไป ถ้าค่ายผิดสัญญาตัวของดาราเองก็สามารถฟ้องค่ายได้ แต่ทางฝั่งของเกาหลีไม่รู้เลยว่าทำได้ไหม และถ้าทำได้ ลิซ่าเป็นคนไทย ลิซ่าจะสามารถชนะคดีหรือเปล่า เกาหลีเป็นชาตินิยมขนาดนั้นเนาะ บางข่าวก็บอกว่าลิซ่าน่าจะไปจีนน่าจะ work กว่า เพราะถ้าลิซ่าไปจีน ที่จีนน่ะลิซ่ามีแฟนคลับอยู่แล้ว แล้วก็จีนเป็นใจเป็นคนใจกว้าง สามารถพัฒนาต่อยอดได้ดีกว่า เรื่องที่สองนะคะก็คือ แฮชแท็กเกิดขึ้นมาแล้วกี่แฮชแท็กนะคะ หลังจากที่ทาง วาย จี ไม่อนุญาตให้ลิซ่าร่วมงานนะคะ บอกเลยว่านับตั้งแต่ วาย จี ปฏิเสธให้ลิซ่าเข้าร่วมงานกับบูการีณตอนนี้นะคะ มีแฮชแท็กเกิดขึ้นมาแล้วสี่แฮชแท็ก เป็นแฮชแท็กที่เกิดขึ้นมาเพื่อปกป้องลิซ่า ทวงความยุติธรรมให้กับลิซ่านั่นเองนะคะ แฮชแท็กที่หนึ่งก็คือ วาย จี let Lisa do her work แฮชแท็กที่สองก็คือ วาย จี talk to us แฮชแท็กที่สาม be fair to Lisa แฮชแท็กที่สี่ วาย จี treat Lisa equally บอกเลยว่าร้อนแรงจริงๆสำหรับสี่แฮชแท็กนี้ แต่เชื่อเถอะว่าเมื่อไหร่ที่ลิซ่าโดนเหยียบ โดนรังแกสุดท้ายจะกลายเป็นว่ามีคนรักลิซ่ามากกว่าเดิม นั่นเป็นเพราะว่าลิซ่ามีแฟนคลับเยอะมากๆ ไม่ใช่เฉพาะในเกาหลีหรือไทยเท่านั้น แต่ทั่วโลกเลยทีเดียว